สวัสดีครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
พี่นัท Channel ครับต้องส่งกันอยู่เนี่ย เจ้า
วันนี้เราจะมาลุ้นกัน วันนี้มีกล่องพัสดุมาส่งอีกแล้วนะครับ
ใช่
จากผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะเออ
เพื่อนสั่งแล้วก็อ่ามอบมาให้นะครับ ก็
เออ
มาลุ้นกันว่าในนี้คืออะไร
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้คือใคร บอกได้บอ
อืมเป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อ๋อ มันมาไกลนะเนี่ยเบียร์
ใช่
มันมาไกลนะเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีให้มา แต่มันมาไกลมาก
เพื่อนบอกว่ากินให้อร่อยอร่อยเลยนะ
ใช่ แสดงมันคือของกินใช่ไหม
ใช่
อืมอ๋อ อ๋อ อ่าติดเลย
เฮ้ย
ยัง นะ
อันนี้ด้วย
นี่เอาปัดเอง
ได้แล้ว
นี่ ว้าวว้าวว้าวสิ่งที่หายากมากที่สุดในกกอกเบียร์
กุ้งแห้ง
แม่น ป๊า
โอ
ด
้
เป็นกุ้งแห้งชั้นดีด้วยนะนี่
เหรอ
เออ นี่กุ้งแห้งสดไม่ใช่แห้งแห้งจากสตู
แล้วก็ พี่พี่ทำไมปลาอะไรมันทำไมใหญ่อย่างไรเนี่ย
สตู อันนี้เขาเรียกปลาอินทรีทำที่คะน้าปลาเค็มกินกับปลาอินทรีเนี่ยเห็นบ่มา ปลา
อุ้ยโอ้ย
ดนี่เห็นบ่ เห็นบ่
พี่ทำไมตัวมันยาวเลยอ่ะ
ใช่เราต้องหัดมาหั่นทำเป็นท่อนเป็นท่อนอีกได้เนี่ย นี่
โอ้ย
หัวมันนี่นะพี่นัทจะพูดให้ฟังหัวมันทำเต้าเจี้ยวหลนอร่อยมาก
อ่า
นะตัวมันก็ผัดคะน้าปลาเค็ม
อืม
ยำปลาเค็ม
อืม
เนาะแล้วก็ผัดข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
ทำได้หลายเมนูตัวเนี้ย
ยำปลาเค็มได้ปะ
ได้ยำปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม
อืม
ข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
อืมทำได้หมดหัวมันนี่ก็เอาไปทำแจ่ว
อืม อืม
ทำเต้าเจี้ยวหัวปลาอินทรีอืม
อืม อืม
อ่าเบียร์ว่ากุ้งแห้งนี่ทำอะไรได้มั่ง
กุ้งแห้งข้าวต้ม
อืมแล้วทำอะไรอีกนอกจากข้าวต้มอย่างเดียว อ่ะเจ้าสิ เจ้าคิดสิกุ้งแห้งทำอะไรได้มั่ง
อันเนี้ยตำ ตำน้ำพริกกะปิก็ได้
ใช่
ใส่กุ้งแบบนี้นะอร่อย
เออ
อร่อย
เออถูกแสดงว่าเคยกิน
แล้วก็
อะไรอีก
เอามาคั่วกินก็ได้
อืม
อร่อย
อืม
งานมาเลย มาเบียร์
<laughs>
ไม่แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาเนี่ยมาตำตำใส่น้ำกะปิ
เออ
ใส่จะอร่อยมาก
เอา ใช่เอามาทำข้าวคลุกกะปิก็ได้
อืม
เจ้าไปหามะม่วงมาทำข้าวคลุกกะปิให้เจ้ากินวันหลัง
จ้า อ๋อได้
แล้วก็ได้ได้หลายอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอดหมูทอดหมู
โอ้ย ตัวมันใหญ่เลย
ทอดหมูไว้ทอดหมูไว้
นะครับ
ตัวบักใหญ่เลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
เนาะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ
ใช่
เป็นสั่งมาให้รอบที่แล้วก็มีอะไรนะ
ตุ
รอบที่แล้วก็มี
แม่ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
ที่ส่งมาให้นะครับเพิ่นสั่งมาให้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ปลาหมึกแห้ง ตอนนี้ก็เป็นปลาอินทรี
นี่
แล้วก็กุ้ง
แห้งกุ้งแห้งไปซี
โอ้ ย โอ้ยทอดนี่กินอร่อยโอ้ ปักไลท์นี่มันหน่อยๆนี่
หมูทอดหมูทอดเดี๋ยวจะทำอะไรให้เจ้ากิน
นี่นะครับ อืม มันทำอะไรได้เหรอพี่เนี่ยนะ แต่ว่ามีทอดกับปิ้งนะที่เคยดูนะ
แกงจืดก็ได้
อันนี้นะ
ใช่
หรอมันจะเป็นยัง
ใส่หัวไชเท้าหัวไชเท้าใส่ปลาหมึกแห้งกับกุ้งแห้ง
อืม เหรอ
แบบที่เจ้ากินวันนั้นอ่ะมันจะฟินมากเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
อ๋อแต่แต่แต่ยังไม่เคย
กลับ เออเดี๋ยวกลับมาซื้อหัวไชเท้ามาด้วยนะถ้ากลับบ้านอ่ะ
อ่า เดี๋ยวนะมีมีชื่ออยู่แต่เป็นภาษาอังกฤษไม่ไปอ่าน
อ่านสิ
อ่านชื่อคนที่ส่งมาให้ไม่ออก
ที่นี่อะไร
เดี๋ยวนึงนะครับทุกคน นี่พี่ แม่พี่ได้รับแล้ว เป็น เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
เป็น เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
ใช่
ไอ้มาดูมีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเขาเอาปลาอินทรีกับกุ้งแห้งมาให้ไอ้เนี่ย
นะ
นี่ เป็นไงปลาอินทรีจำหนับเลย
โอ้โห
เป็นไง
ตัวบิ๊กบึ้มเลย
อ่ะลองดูที่ตัวขนาดไหน
อืม
ป๊าด
ป๊าด
รู้ไหมว่าตัวเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหม
ตัวนี้ เยอะเด้อพี่เบียร์เนี่ย
ว่า
ไซส์ใหญ่เนี่ย
ประ
มา
ใหญ่มาก
ประมาณสองพันถึงสองพันได้
ตัวนี้เนี่ย
อืม
ใช่ ชิ้นน้อยๆชิ้นละร้อยเบียร์คิดดิ
อืม กินบางๆเนี่ย
มา
ชิ้นละร้อยตัวนี้อาจจะถึงสามพัน
อืม
อ๋อ
ใช่ เนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคร
ขอบคุณนะครับออสเตรเลีย
ับจากออสเตรเลียเด้อมี
ทำนี้ด้วย
นะครับส่งมาให้
ปลาหมึกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจากออสเตรเลียครับมีกุ้งแห้งมีปลาหมึกมีปลาอินทรีเนาะ
อ่า
ใช่
ครับ
อันนี้ เราไปใส่ตู้เย็นแต่ไอ้สองแท่งเนี่ยไม่ต้องใส่
อืม อ๋อใส่ข้างนอกได้
ใช่เอาเนี่ย
ข้างนอกอยู่ได้อันนี้ต้อง
นะก็ขอให้ผู้ใจดีมีความสุขมากๆเลยนะครับขอให้
อืม ใช่เดี๋ยวจะให้ไทยอุดรบ้างบ้าง
ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวจะเอาหัวปลามาทำเต้าเจี้ยวหล่นให้เจ้ากิน
โอ้ย
หลุน
หล่นเต้าเจี้ยว
เอาเอา
หลุนปลาอินทรี
เขาบอกว่าทำกับข้าวให้อร่อยอร่อยแล้วนะให้แบบน่าทานให้ดูหน่อยเด้อเขาบอกแบบนี้
อืม ครับขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะ
ับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบสิ่งนี้มาให้พี่นัทนะคะ
นี่
หายากที่สุดในสกลนคร เราก็ไม่เข้าใจกันว่าแถวนี้เขาไม่กินกันหรือยังไง
อืม ไม่แบบแต่ละที่อยากกินไม่เหมือนกัน
อืม เออใช่
แมนแต่ละที่กินไม่เหมือนกัน
แต่ละถิ่นแต่ละภาคไม่เหมือนกันอืม
ง่าย แต่มันตัวใหญ่จริงมันอยู่ในทะเลป่ะเนี่ย
ใช่ ใช่มันอยู่ในทะเล
เอาเอาเอา
เบียร์รู้ไหม
หืม
ตัวเนี้ยไม่ต่ำกว่าสามเพราะต่อนละร้อยอะเบียร์นับต่อนดูดิอะ
มา
ถ้าบ้างประมาณเนี้ยชิ้นละเจ็ดสิบบาท
โอ้มันได้มันก็ได้เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ นี่ เห็นป่ะ
โอ้เอาเอาเอา
เอาเอา
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทำเมนูอะไรกินนะครับอ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ใช่ลุ้นกันค่ะนะคะเดี๋ยวจะรังสรรค์เมนูให้บ่าวเบียร์ตะลึง
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวจะส่อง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 
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าเออ
แค่นี้นะครับ นี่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 
โอเค
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะเอฟ
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ซี ทุกท่าน ครับทำกับข้าวก่อนนะคะเราจะแย่งชิงนะคะ